สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามและก็ ทุกท่านที่กำลังรับชมในขณะนี้นะครับ มื้อนี้ผมช่องคอคนเอาถ่านก็มา อ่าติดเตา ซุปเปอร์ซันที่ผมเอาไปปรับปรุงใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็คือผมเอา เตาซุปเปอร์ซันตัวเก่าละครับ เอาไปหุ้มชนวนเซรามิกไฟเบอร์ครับ แล้วก็ เก็บงานเก็บหยังให้มันเรียบร้อย หุ้มด้วยแผ่นเมทัลชีทอีกรอบหนึ่งครับด้านนอกเพื่อ เพื่อป้องกัน อ่าชนวนกันกันความร้อนครับ ให้มันมีอายุการใช้งานที่ทนทานขึ้นครับ อ่าชนวนกันความร้อนแบบเซราเซรามิกไฟเบอร์นี่ก็คือมันมันมีคุณสมบัติก็คือ มันทนความร้อนได้สูงครับพี่น้องครับ มันทนความร้อนได้สูงตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย องศาครับขึ้นไป จนถึง พัน พันสี่ร้อย องศาหรือ หนึ่งพันหกร้อย องศานี่แหละครับ ก็คืออุณหภูมิที่เราใช้เผาถ่านในถังซุปเปอร์ซันเนี่ยคือมันบ่ถึงหรอกครับ แต่ ในเมื่อมันทนขนาดนี้ก็คือทนความร้อนได้สูงขนาดนี้คือมันก็เลยเป็นข้อดีที่ ที่ไฟมันบ่ไหม้มันครับ ไฟบ่ไหม้แล้วก็ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราบ่หาหยังมาหุ้มไอ้ ชนวนกันความร้อน ปิดไว้ก็คือ มันยุ่ยมันขาดง่ายครับพี่น้องครับ มัน เอ่อมันทนความร้อนมันเก็บความร้อนได้ดี กันความร้อนได้ดี แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือมันขาดคือกันกับ กับหนุนขึ้นกับ ไฟนี่ครับ เราก็เลยต้อง อ่า หุ้มมันให้มันเรียบร้อยครับกะมาเบิ่งครับ ผมได้ หุ้มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็เอามา อ่าเผาให้พี่น้องเบิ่งเลยครับกะมื้อนี้เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่า พากันเป็นหวัดครับพี่น้องครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ รักษาเจ้าของอยู่ครับก็ สุดท้ายก็ยังเป็นหวัดอยู่ครับก็มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ก็เป็นเตาตัวเก่านะครับ เตาตัวเก่าแต่ว่าผมเอามาหุ้ม อ่า ชนวนเซรามิกไฟเบอร์แล้วก็หุ้มด้วยถังไอ้แผ่นเมทัลชีทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปล้องนะครับ ปล้องไอ้ต่อ ด้านบนครับ ฐานเตาครับ ฐานเตาตัวนี้บ่จำเป็นต้องใช้ไอ้ คือผมก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผม ผมมีถังเก่าครับ ก็คือผมใช้เผาตั้งแต่สมัยเป็น แบบ ถังเจาะตูดนะครับพี่น้อง ก็ภาพอาจจะมั่วๆนะครับก็ เบิ่งให้ พอเข้าใจให้ให้เป็นรูปร่างนะครับ พอเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ไป ไปพัฒนาอีกเทื่อนึงครับ นั่นคือกองฟืนผมครับพี่น้องครับ กองฟืนที่ผมจะใส่เผาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับผมมีถังเก่าแบบนี้ครับก็คือใช้เผาตั้งแต่สมัย ที่เจาะ เจาะตูดถังนะครับเผาเผาแบบ บ่แม่น เตาซุปเปอร์ซันครับก็คือ ผมก็เอาถังพวกนี้แหละครับมาตัด มาตัดแล้วก็ ตัด มันมันจะมีอยู่สามท่อนนะครับเราก็ตัวเนี้ยผมสามารถ ย่อยได้เป็น ฐานมันได้อีสามอันนะครับ ตัวนี้คือกันครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นถังที่ผมใส่เก็บน้ำส้มควันไม้ไว้นะครับกับ ถังสีน้ำเงินตัวนั้นครับถังสองร้อยลิตรตัวนั้น ก็ ใช้งานได้ดีครับ ตัวนี้ผมก็เอามาเชื่อม พาดเฮ็ดไอ้ฐานรองรับแล้วก็ดึงใช้ดึงเพื่อความแข็งแรงของมันนะครับบ่ให้มันเสียทรงครับ ก็มาเบิ่งวิธีการครับ เดี๋ยวผม จัดการให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ครับ พี่น้องครับก็ <coughs> พี่น้องครับ ก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมเอาฟืนใส่ถ่านเตาตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ ก็ เพื่อหยังบ่ครับก็จะเพื่อเป็นเป็นฟืนที่เราจะใช้ จุดเตานะครับเลี้ยงไฟมันประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ ก็บ่น่าจะเกินนี้ครับ เพื่อให้ อ่าฟืนมันคายแก๊สออกมาเพื่อจะมีไฟเลี้ยงตัวของมันเองนะครับก็ เดี๋ยวผมเอาฟืนใส่เตากันครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ที่นี่เนี่ยเราจุดแล้วก็เราค่อยเติมฟืนใส่ตรง ผมเจาะปากปล่องไว้ค่อยเติมฟืนอยู่ครับ เดี๋ยวเอาฟืนใส่ถังเลยครับพี่น้องครับ หลักการใส่ฟืนของเตาซุปเปอร์ซันนะครับ ให้ให้จำไว้เลยว่าอันใดที่เป็นด้านบนนะครับ ของผมนี่คือผมเฮ็ดกลับด้านนะครับ ก็คือผมจะใส่ฟืนใหญ่ลงไปก่อนครับ ก็ตัวที่ผมจะเฮ็ดต่อไปที่หลังจากต่อตัวต่อจากนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบถอดใส่ได้นะครับ ก็คือบ่ต้องกลับตูดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือผมเฮ็ดแบบกลับตูดนะครับ ก็คือ ผมจะใส่ฟืนฟืนขนาดใหญ่แบบนี้ลงไปก่อนนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งศอกครับ เพราะว่า ตะปูมันหลายครับ ตะปูมันหลายมันตัดลำบากครับ ก็เลยตัดยาวไปก่อนครับ เพราะว่าจังใดก็คือมันจะไหม้จากบนลงใต้ครับ เอาท่อนใหญ่ก่อนครับ นี่ครับ แบบบ่ได้ผ่านะครับ เอาลงไปซะก่อนครับ การเลี้ยงไม้เลี้ยงฟืนบ่มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับ คิดไว้อย่างเดียวคือ เลี้ยงไม้อย่างใดให้มันได้หลายที่สุดแค่นั้นแหละครับ หลักการของมัน แต่ ที่สำคัญก็คือไม้ใหญ่ ด้านใดเป็นด้านบน เอาไม้ใหญ่ที่สุดลงก่อนครับ เหตุผลมีแค่นี้ครับ เตาซุปเปอร์ซัน พี่น้องเห็นได้ว่าผมเลี้ยงฟืนจะเต็มแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยว ผมจะติดเตาให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เบิ่งกันเลยครับ ตอนนี้ผมจุดได้ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า บ่มีควันเลยนะครับ เนี่ยครับ ควันจะบ่มีเลยนะครับ เพราะว่าไฟ ไฟที่จุดไปเริ่มขึ้นมาเลี้ยง เลี้ยงไอ้ ในกระบอกแล้วนะครับ ก็คือ ที่เนี้ยควันที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะมีการดูดอากาศเข้ามาผสมก็คือแล้วก็เผาไหม้อีกก็คือ สุดท้ายตรงปลายปล่องเนี่ยจะบ่มีควันเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือการกระบวนการทำงานการ เอ่อ เผาไหม้นะครับ ก็คือมันก็เลยบ่มีควันเขาก็เลยว่า เอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือเตาซุปเปอร์ซันคือเตาไร้ควันครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ เบิ่งมันสักระยะหนึ่ง แล้วก็ เติมไฟประมาณ เลี้ยงไฟประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ มีการคายแก๊สแล้วครับ ก็เดี๋ยวท่าเบิ่งต่อไปครับ ครับพี่น้องครับก็ตอนนี้ผมจุด เตาไปประมาณ น่าจะสองชั่วโมงได้ครับ เพราะว่าฟืนของผมก็มันก็ค่อนข้างจะชื้นนะครับ เพราะว่าก็มีฝนตกมา สองสามมื้อก่อนที่ฟืนที่เตรียมไว้ก็ถูกฝนครับ ก็ การคายความชื้นการ อ่า คายแก๊สออกมาก็ช้าจักหน่อยครับ ก็ตอนนี้ก็ คายแก๊สแล้วครับสองชั่วโมงละ ก็ตอนนี้ฟังเสียงนะครับ วือวืออยู่นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับ ก็กล้องอาจจะมั่วๆนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวเลนส์ผมมีปัญหาครับพี่น้องครับ ก็คือตอนนี้คือ แก๊สคาย คายออกมาแล้วคือมัน สามารถเลี้ยงตัวของเจ้าของได้แล้วครับ ครับพี่น้องครับก็ ตอนนี้ <coughs> เอ่อ เตาซุปเปอร์ซันที่ผมเอามาปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ได้ คายแก๊สแล้วก็ มันได้ทำงาน ด้วยตัวของมันแล้วก็คือมัน มันคายแก๊สเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวให้มันจัดการตัวของมันเองครับก็คือ อ่าเดี๋ยวช่วงแลงๆครับจะลงมาเปิดเบิ่งถ่านครับก็ บ่น่าจะโดนครับ ก็น่าจะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็น่าจะเย็นแล้วครับ เพราะว่ามันคายแก๊สเหมือนแล้วเดี๋ยวมันก็ดับของมันเองนะครับก็ ก็ประมาณ สี่ห้าโมงแลงอะครับเดี๋ยว ผมจะลงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็จังมาเปิดเบิ่งครับก็ เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ถ้า ติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งพร้อมๆกันแล้วครับพี่น้องครับว่า ถ่านที่ เราปรับปรุงเตาไปแล้วมันจะเป็นแบบใดครับ เดี๋ยวผมเปิดเตาไว้นะครับ เราต้อง เคาะนี่จังหน่อยครับ เพราะว่าผมใช้ ดินโคลนซีลครอบมันไว้นะครับ มันก็จะติดแน่นจังหน่อย ออกแล้วครับ เพราะว่าผมใช้ดินโคลนซีลตรงตรงนี้ครับพี่น้องครับตรงขอบนะ อ่ามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับพี่น้องครับ ถ่านไหม้เบิดเลยนะครับ นี่คือ ถ่านที่ เผาได้เมื่อวานนะครับก็ สภาพคือเห็นนะครับพี่น้องครับก็เป็นถ่านไหม้เบิดดีนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับก็ ท่านใดครับที่ เฮ็ดถังบ่เป็นก็คือเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับก็คือ เดี๋ยวผมจะ อ่าเฮ็ดคลิป การ เฮ็ดถังตัวนี้ครับ แบบละเอียดอยู่อีกคลิปหนึ่งก็คือ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็คือ ติดตามครับติดตามเบิ่งแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดบ่มีความรู้หรือว่า เฮ็ดบ่เป็นอีหลีถ้าอยากได้อีหลีก็ จังติดต่อมาหาผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ ในในใต้คลิปนะครับ ทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ก็คือพี่น้องท่านใดสนใจก็ค่อยติดต่อมาครับ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ